สวัสดีค่ะ อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้ะ มื้อนี้ยายดาวก็สิมาแบบว่า นั่งอยู่ว่างๆในออฟฟิศเนาะ ยายดาวก็เลยแบบว่ามาหาสานสวิงจ้า มาหาสานสวิง เอาไว้ถ้า ไปหาสอนปูสอนปลายามมื้อวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ ยายดาวก็เลยมาสานอยู่ในออฟฟิศนี่จ้า เห็นว่าหน้าตาจั่งซี้ก็สานสวิงเป็นอยู่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ เดี๋ยวมีเวลายายดาวสิ เอาลง คลิปอยู่จ้ะ ตั้งแต่การ ขึ้นจอมพุ้นละเนาะจ้ะ ตั้งแต่ขึ้นต้นสวิงนี่จ้ะ แต่ว่านี่ยายดาวเฮ็ดแล้วแล้ว ก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้อง ย้านมันห่างหายไปโดนเนาะบ่มีคลิปลงเด้ อันนี้ยายดาวก็เบิ่งใน YouTube แน่แล้วก็ ยายดาวเคยมีพื้นฐานมาแล้วนะจ๊ะ
อย่าลืมย้ายต้นไม้ให้น้องนะคะ
ค่ะ ผู้จัดการมาทวง ต้นไม้ อย่าลืมปลูกต้นไม้ให้น้องนะคะ แสงมันเป็นจั่งใดเนาะแสงนี่เนาะ คันเฮ็ดได้แล้วมันก็บ่ยากเด้พี่น้อง ก็ง่ายอยู่ บ่ง่าย เว้าไปก็บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากคือว่าล่ะเนาะ <coughs> แสงมันบ่ได้ เป็นไรดูแสงก็ได้ มันอาจจะมืดมืดเนาะพี่น้องกล้องมันเป็นไงนี่ มันคือบ่จับแสง สานสวิง นั่งอยู่ซื่อดีกว่าหายใจถิ่ม ก็สิสอนการเริ่มต้นเด้อจ้า ให้มีโอกาสงามๆก่อน คันเป็นแล้วมันก็ง่ายๆดอกจ้ะพี่น้อง มันก็สิยากยากแน่แต่ตอนเราเฮ็ดใหม่ๆเนาะ คันผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วมันก็สิง่าย คันผู้ใดเฮ็ดบ่ทันเป็นมันก็สิยากแน่ ถามว่า โอ้ยไปซื้อเอาก็ได้ก็แม่นอยู่จ้าซื้อเอาก็ได้อยู่แต่ว่า ก็อยากทดสอบฝีมือเจ้าของคือว่าล่ะเนาะ ยายดาวก็อยาก ทดสอบฝีมือเจ้าของนี่แหละ ว่า ยังสิเฮ็ดได้อยู่บ่ยังสิลืมพื้นฐานอันที่เจ้าของเคยเฮ็ดอยู่บ่นะ แต่กี้ยายดาวเคยเฮ็ดสานสวิงแหย่ไข่มดแดงเนาะ เฮ็ดสวิงใช้เอง อันนี้ยายดาว ใช้อัน ด้ายดิบเด้อจ้าด้ายดิบ ล่างหกจ้ะ แล้วแต่ผู้ใดสิมัก ล้างหกล้างแปดก็ได้จ้ะ ส่วนหลักมันยายดาวเอาเก้าหลักนะจ้ะ เป็นแขวาน แขกระจายแขวานแหละถ้าเขาอื่น สินั่งสานไปสำหรับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเป็นกำลังใจกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เห็นว่าจั่งซี้ก็สานแหเอ้ยสานวิงเป็นอยู่ แต่เราสิเฮ็ดมันก็ได้เบิดซุแนวแล้วเนาะพี่น้องบ่มีไผเป็นมาแต่ในท้องพ่อท้องแม่ดอกเนาะจ้ะโอ้ท้องแม่บ่แม่นท้องพ่อ <laughs> ท้องพ่อบ่ได้อีพ่อเลาบ่มีป่องออก เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอั่น สิสอนการตั้งแต่การเริ่มต้นพู้นนะจ้า อันนี้ก็อันนี้ไปก่อน ที่จริงมันสิมีกิม ไอ้อันเนี้ย ไอ้อิหยังของเขาเอิ้นน่ะอันที่เขาพันอัน เอาด้ายไหมจ้ะ ยายดาวก็ลืมแล้วเนาะแต่เขาเอิ้นอันใด เมื่อคืนนี้นั่งสาน หาก็เริ่มสานเมื่อวานนี้เด้จ้ะพี่น้องหาก็เริ่มสาน เมื่อวานนี้ก็เทิงเฮ็ดงานนำแหน่เวลานั่งก็มา เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ จบคลิปนี้สิเอาต้นไม้ไปลงกระถางให้ ผู้จัดการ พี่ดาวอย่าลืมเอาต้นไม้ลงกระถางให้น้องนะส่วนต้นแคนตัสเพิ่นอยากปลูกเพิ่นอยากเลี้ยงแต่เพิ่นก็ ฝากยายดาว เฮ็ดให้ ให้เคลียร์ได้มันก็ก่อกันเนาะจ้ะ ก็ใส่ ไม้นี่เคลียร์ได้ เคลียร์เป็น สานสวิงนี่มันต้องใจเย็น ใจร้อนบ่ได้เด้อจ้ะ โอ้นั่นๆๆๆสิลืมเอาแข กล้องมันคือมืดๆเนาะกล้องนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพี่น้องจ๋า อยากสานแหเป็นอยู่เด้ <laughs> ต้องไปเรียนแม่นบ่ ไปเบิ่งใน YouTube ไปเบิ่งใน YouTube ก็ คันคนบ่เคยมีพื้นฐานก็สิเข้าใจยากอยู่เด้อจ้ะเด้อเพราะว่า รายละเอียดในการสอนเพิ่นแบบ บางเที่ยก็เพิ่นก็คำเว้าเพิ่นก็สิแบบว่า บอกรายละเอียดบ่ถูกเนาะ เอ้าอย่าพันกันที เดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ เวลานั้นมันสิพันกัน คลิปนี้ยายดาวก็จบส่ำนี้เนาะขอฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า